ถ้ามีโอกาสเขาก็อยากจะมาลองประเภทซีรีส์หรือใดๆอย่างเงี้ยก็พวกซีรีส์วายก็จะเตือนเขาว่าถ้ามีโอกาสก็ต้องทำให้ดีที่สุดถ้าเข้าไปก็อย่าให้เสียชื่อแม่นะก็จะให้คำแนะนำลูกว่าเอออย่างเรื่องของการเจอใครให้มีสัมมาคารวะนะลูกวงการนี้เขาถือมากนะลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นมันอาจจะมีอยู่จริง
ซีรีส์ครับซี ก็
เปิดตัวในช่วงของน้องวัยรุ่นตอนนี้วัยรุ่นคือเขาอายุยี่สิบสองถือว่าถ้าถ้ายี่สิบสองคนเพิ่งได้เห็นหน้าก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวครั้งแรกใช่เพราะว่าน้องคือตอนเด็กๆเนี่ยได้เฉียวเฉียวมาในเรื่องของ
ใช่ใช่ จริงๆก็เคยออกมาแล้วนะตอนเด็กๆใช่
ออกรายการบ้างแต่ตอนเด็กๆเป็นตอนเด็กๆแต่ตอนวัยรุ่นเนี่ยไม่เคยเลยและจากนั้นน้องก็ไปเรียนไปนู่นไปนี่ไปศึกษาต่อจนถึงระดับมหาลัยพอมหาลัยตอนนี้ก็เริ่มเบาๆลงแล้วก็เริ่มแบบมีแบบมีสัมภาษณ์กับแม่มีวิดีโอคอลกับนู่นกับนี่คนก็เริ่มเริ่มเห็นจ้ะ
ใช่ใช่ ครับก็ใช่ครับจริงๆคือเราคุยกันแล้วนะว่าเราอยากจะช่วงมหาลัยไอ้ช่วงมหาลัยเราถึงอยากจะเข้ามาในวงการนี้อะไรอย่างนี้ใช่แต่ว่าด้วยความที่เราชนกับโควิดไปดีอะเนาะปีหนึ่งปีสองเลยหายหน้าไปเลยครับ
จริงๆน้องเขาบอกว่าถ้ามีโอกาสเขาก็อยากจะมาลองประเภท ซีรีส์หรือใดๆอย่างเงี้ยเพราะว่าน้องก็ชอบดูซีรีส์
ซีรีส์ครับซีรีส์ใช่ ครับ
พี่ก็เคยถามเขาบอกว่าซีรีส์อะไรอะไรยังไงเขาก็บอกว่าก็พวกซีรีส์วายพี่ก็ อืมคือ เออเป็นไหมลูกคือ
คือจริงๆถ้าเป็นพวกซีรีส์เนี่ย
ด้วยความที่นึกออกไหม คือเราได้ยินว่าคือเขาเข้าใจคำว่าซีรีส์เราคิดว่าแบบซีรีส์สายเกาหลีหรือใดๆแต่เขาแบบเขาก็ระบุบอกว่าเฮ้ยซีรีส์วายเราก็ ความเป็นแม่ก็ตกใจนิดนึงว่าเอ๊ะตกลงลูกเราสองซิมหรือเปล่าหรืออะไรยังไงหรือเปล่าอ้าวจริงๆเราก็คิดอย่างนี้ว่าเฮ้ยทำไมแต่พอฟังเหตุผลเขาแล้วก็เข้าใจว่า เขาบอกว่าซีรีส์วายเนี่ยเขาเขาถ้าเขาเล่นเขาจะได้เปลี่ยนตัวตนเยอะเขาอยากได้ประสบการณ์อะไรที่มันแปลกๆที่แบบมันไกลตัวเขาเองอ่ะเพราะจริงๆแล้วแมนเขาบอกเขาแมนทั้งแท่งเขาพูดอย่างนี้แต่พี่ไม่แน่ใจนะว่าเขาเขาจะแมนทั้งแท่งหรือเปล่าอันนี้ต้องแล้วแต่ใครไปพิสูจน์เลย
ใช่ครับใช่ ทางแท่ง
<laughs> เราเป็นแม่ที่เปิดกว้างมาทางร้อนเงินหรือเปล่าลูก
ร้อนร้อนเงินหรือเปล่า
ไม่ <laughs> ไม่
ช่วงนี้
เอาจริงๆเอาแบบว่าตอบแบบว่าคืออะไรคือ
เออคือพูดถึงเรื่องซีรีส์เนี่ยอยากรับหมดทุกแบบอยู่แล้วฮะแต่ว่าที่พูดถึงซีรีส์วายคือมัน challenge นะเนาะใช่ไหมคือเราเราอาจจะเข้าถึงตรงนั้นยากหน่อยแต่ถ้าเราเข้าได้เนี่ยมันคือบทบาทชีวิตที่เราจะท้าทายกับมันนะครับผม
โอ้โห
ใช่
อ่าหรืออาจจะเป็นเพราะว่าตอนเด็กๆพี่พาเขาเลี้ยงในกองถ่ายก็ไม่รู้นะแล้วเวลาที่เขาเนี่ยสามสี่ขวบก็คือเลี้ยงโตมาในกองถ่ายแล้วเขาจะสังเกตเขาจะไปนั่งอยู่หน้ามอนิเตอร์กับผู้กำกับแล้วก็จะคอยดูแม่เล่นอาจจะเป็นตรงนี้หรือเปล่าก็ซึมซับเขาโดยที่เขาไม่รู้ตัวนะพอโตขึ้นอาจจะมีความอยากเป็นนักแสดง เออในในในรูปแบบของของซีรีส์อะไรของเขาเนี่ยนะก็คืออาจจะมีส่วนจากตรงนั้นนะพื้นฐานพื้นฐานเด็ก
อืม คือซีรีส์มันเข้าถึงง่ายกับหลายๆช่วงวัยอะนะฮะ
ๆอืม
ใช่
อืม
เคยมีเนาะเก่าๆใช่มันนานแล้ว
คือพี่เคยถามเขาพี่เคยถามเขาบอกว่าเอ๊ะโนอาตอนนี้ก็มหาลัยแล้วเนอะก็ก็เบาๆเรียนแล้วก็คือน่าจะมีเวลาอย่างช่วงปิดเทอมเงี้ยไม่มันดีกว่าทิ้งเวลาไปเฉยๆอย่างเงี้ย
อืม
ลูกอยากเล่นอะไรมา แบบอะไรแนวไหนหรือเปล่าเขาก็บอกว่าถ้าเป็นซีรีส์ก็โอเคอย่างที่พี่ถามว่าอ่าซีรีส์อะไรเขาก็บอกถ้าเป็นพวกซีรีส์วายก็น่าจะโอเคนะมันท้าทายอะไรเงี้ยคือแต่เราก็สุดท้ายแล้วมันก็อยู่ที่โอกาสว่าถ้าโอกาสมาคือก็จะเตือนเขาว่าถ้ามีโอกาสก็ต้องทำให้ดีที่สุดนะคะเพราะว่าเหมือนกับว่าเราได้พื้นที่ตรงนั้นแล้วเวลาทำอะไรก็ต้องทำเต็มที่เหมือนอย่างเวลาพี่รับบทอะไรก็รับแบบสุดตัวสุดพลังก็ไปเต็มที่คือ
ใช่ครับใช่
จ้างจ้างร้อยเล่นล้านอะไรเงี้ยคือไปเต็มที่ให้เราเป็นตัวร้ายเลวยังไงเราก็คือต้องเต็มที่กับมันคือให้เคารพในสิ่งที่เราทำให้ดีที่สุดก็บอกว่าถ้าเข้าไปก็อย่าให้เสียชื่อแม่นะคือไปก็ต้องเต็มที่นะลูกสมมุติเขาให้ไปนัวกับผู้ชายลูกก็ต้องได้ใช่ไหม
ใช่ใช่สุดท้ายก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของเราอยู่ดีอะเนาะเออ
เอ
จริงตัวร้ายก็อยากเล่นนะ
อ เออทำไม เอ๊ะอันนี้แซะใครหรือเปล่าเราอะ
<laughs>
ฮะ ก็ดีนะก็รู้สึกว่าเออที่เขาเรียกว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นมันอาจจะมีอยู่จริงเพราะว่าเขาก็ดูสนใจและดูเหมือนว่าพยายามอยากที่จะเข้ามาลองเข้ามาทดลองอะไรอย่างนี้นะก็อยู่สุดท้ายแล้วก็อยู่ที่เขาและโอกาสนะถ้ามีโอกาสก็ลองดูเพราะมันก็เป็นสิ่งที่เป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งในการใช้ชีวิตใช่ไหมก่อนที่คุณจะตอนนี้เขาจะจบปริญญาตรีแล้วใช่ไหมก็เบาๆแล้วแล้วก็ก่อนที่จะไปต่อโทหรือใดๆก็มาหาประสบการณ์สักปีสองปีพี่ว่ามันก็ดีนะไม่ใช่เรื่องที่ที่ไม่ดีใดๆเลยดีเป็นเป็นเป็นเรื่องที่บวกหมดเลยอะสำหรับการได้หาประสบการณ์นะในทุกรูปแบบอะพี่ว่านะจ้ะ
ใช่ใช่ ประสบการณ์แนวนี้หายากด้วยนะ
<laughs> คือพี่จะเป็นแบบพลังอยู่ข้างหลังเขามากกว่าคือจะช่วยในวันที่แบบถ้าเขาเหนื่อยหันกลับมาเมื่อไหร่ยังมีแม่พี่จะเหมือนเพลงแบบ
ใช่
ที่พิงเขาอะคือเมื่อไหร่คุณเหนื่อยหรือว่าเราก็จะเออเขาเรียกว่าอะไรอะ
อ่า
ให้คำแนะนำในสิ่งที่เราเคยเป็นมาก่อนเราเคยผ่านเวลาตรงนี้มาก่อนอะไรเงี้ยเราก็จะให้คำแนะนำลูกว่าเอออย่างเรื่องของการเจอใครให้มีสัมมาคารวะนะลูกโครงการนี้เขาถือมากนะในเรื่องของการแบบเฮ้ยไปไหนต้องอ่อนน้อมถ่อมตนอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะสอนเขาในเบสิกอย่างเงี้ยแล้วก็เรื่องของการตรงต่อเวลาความรับผิดชอบงานอะไรเงี้ยไปก็คือไปก่อนเวลานิดนึงอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยก็คือจะสอนสอนเขาในเบสิก
อืม
ถ้าเขาไปจริงๆก็คือเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีว่าเราอาจจะ ดูเขาในเรื่องของการ
acting
ไปไป acting คือแล้วแต่ผู้กำกับเขา
เออใช่ใช่
แล้วแต่ผู้กำกับเขาเราก็ไม่ก้าวก่ายตรงนั้นนะคะเพราะว่าแต่ละบทบาทก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมอย่างถ้าเกิดว่า acting แม่ถนัดก็คือเป็นตัวร้ายนะลูก <laughs> จริงๆแล้วแล้วแต่น้องอะนะคือซีรีส์สมัยนี้มันก็ไม่เหมือนกับละครอย่างที่สไตล์ที่เราเล่นใช่ไหม
อืม มันหลากหลาย
ของเราคือของแม่เนี่ยหนักไปทางดราม่าซะเยอะใช่ไหมเออก็ต้องให้น้องไปในแนวของน้องอะคือทุกคนมีความเป็นตัวตนของตัวเองพี่เชื่อว่าตรงนี้คือมันลอกเลียนแบบกันไม่ได้อย่างถ้าเขาเป็นนักแสดงก็น่าจะเป็นในแบบฉบับของเขา ซึ่งมันก็คนละแนวกับเราใช่ไหมอย่างเราก็เหมือนกับเป็นคนที่รุ่นเก่าแล้วเออก็เขาอาจจะมีอะไรที่ที่มันมันน่าติดตามน่าสนใจกว่าสมัยเราด้วยซ้ำไปใช่ไหมเดี๋ยวนี้แฟนคลับก็เปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางไปเนาะเป็นแบบเออ
ใช่ใช่ซีรีส์เนาะ
สาววายมีอะไรที่แปลกคือมีมีการเปิดกว้างมากขึ้นนะนะผู้ชายก็สามารถเป็นอะไรได้ในหลายหลายรูปแบบหรือว่าผู้ชายสไตล์ที่ทอมทอมหน่อยพี่ก็เห็นก็เออน่ารักดีเนาะเออ